หนึ่งสองสาม เราถึงลานแล้วนะคะ แต่ว่าเราเขินเด็กมากเลยมีน้องๆเล่นกันแต่เดี๋ยวเราจะไปขอแจม ไป
เห็นจ้ะ
เขินจัง ขอเล่นด้วยได้ไหมคะ เล่นครั้งแรกอ่ะ เล่นยังไงอ่ะช่วยแนะนำหน่อยได้ไหม
ไถครับพี่
ไถ
ถ่ายเลยครับพี่
เมื่อกี้ดูใน YouTube ก็แบบ
ไถก็คือว่าถ้าเล่นครั้งแรกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พี่ต้องเหยียบตรงน็อตครับพี่
เหยียบตรงนี้ใช่ไหมคะ
ต้องเอาขาหน้าพี่ถนัดขาไหนครับ เวลาจะเอาเป็นขานำอ่ะ
ขานี้ขาขวา
ขานี้อ่ะพี่เอาขานี้ครับ
ค่ะ อันนี้น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อหยกครับพี่
น้องหยกเหรอ
แต่จริงๆช่วงนี้จะเก่งกว่านะ
จริงเหรอ
ลองหัดขึ้นก่อนใช้ขาหลัง
ปึ๊บอย่างนี้ใช่ไหม
แล้วเวลาพี่ไถไปใช่ไหมพอเราขึ้นเหยียบ
ค่ะ บิดแบบนี้
อ่า
ก็คือถ้าเราจะไถไปให้เอาแรงแรงเราไปลงที่ขาหน้าครับ
แรงลงขาหน้า
เหมือนเราไถไปครับสองสามครั้งแล้วก็โดด
ก็คือ
เราจะไถไป
อย่างนี้เหรอ ถูกไหม ค่ะ
พี่ลองไปถ่ายดูครับ
ใช้เงินขอยี่สิบอ๋อไม่ใช่ อย่างนี้เหรอ
พี่ลองลองถ่ายดูครับพี่ถ่ายแบบ
โอ้ยมันลื่นกว่าลื่นกว่าลื่นกว่าโอ้ย โอ้ยใจหายแวบ
ถ่ายถ่ายแบบพอดีพี่
หายแวบพอดี
ถ่ายแบบพอดีพี่
วู่วามอ่ะเราอ่ะ สอง
ถ่ายแบบพอดีพี่
เอาใหม่ หนึ่งสองสาม
ตัวได้
ขอบคุณค่ะ
ถ้าอยากจะให้คล่องจริงๆ พยายามเดินอย่างนี้ก่อนครับ
เดินอ๋อ
อ่า อันนี้คือการเดินสเก็ต นี่คือจะเดินไปเบาๆ เดินไปเรื่อยๆ ถ้าเราถ้าเราชินกับการที่
ได้พี่ได้
ใช้ขานี้แข็งแล้วนะครับ
ค่ะ
ให้เรายกขึ้น
อ๋อ
อ่า
ประมาณนี้
โอเค ได้เลย ลองเดินเร็วๆ อ่า ถ้าถ้าเริ่มแบบว่ามีโฟยังไม่เอา
ก็คือไม่ต้องวางตรงมากใช่ปะวางเฉียงอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ก็คือวางวางเฉียงหน่อยหนึ่งเพราะปกติเวลาพวกพี่ขึ้นก็จะคือยืนอย่างนี้นะครับ แต่จริงๆแล้ว SKATEBOARD มันต้องยืน ประมาณนี้
อ่า
มันถึงจะเลี้ยวได้แบบว่า flow กว่าถ่ายมาแบบสักเล็กเล็กน้อยแล้วลองขึ้นสองขาดูครับ อ่ะจะดูว่ามันมันจะขึ้นง่ายกว่า เห็นไหมถ้าอย่างนั้นมันจะเลี้ยวยากกว่า อ่า แล้วมันจะล้มด้วย ปกติเวลาพี่เลี้ยวใช่ไหมพี่จะกดอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
อ่าแต่อย่างเงี้ยให้พี่กดด้านหลังแล้วยกตัวขึ้น อ่าก็จะเป็นยก อันนี้ก็จะเป็นวิธีฝึกต่อไปด้วย มันจะเป็นเขาจะเรียกว่า tic tac tic tac ก็คือ
ชิคแท็ก
ใช่ tic tac
อืม แต่อันดับแรกคือเราต้องพยุงตัวเราให้อยู่ก่อน
พยายามให้มันเอว ใช่ต้อง
ใช่ไหม
ผมเห็นพี่เล่นแล้วเมื่อกี้เหมือนกับว่าพี่ถ่ายไปแล้วอะแล้วพี่ยืนตรงมากเลย ผมเลยแบบเพิ่มอันนี้ให้นิดนึง มันจะมันกว่า แล้วพอเวลาพี่ไปเล่นเซิร์ฟเหมือนกันเลย ซ้ายขวาซ้ายขวา จะเป็นของเล่นของเขาอะไรประมาณนี้อ่าเนี่ยมันจะเป็นแบบ
สุดยอดมาก
ไหนไป drop แล้วให้พี่ดูดิ นู่น drop แล้วมาโน้นนะครับ ไปทีไปทีไป drop แล้วให้พี่ดูซิไป
สุดอะ
ผมว่าพี่จะรู้ตัวว่าจะล้มเลยอ่ะ รู้ตัวว่าพี่จะล้มใช่ไหมให้พี่ย่อขาไปเลย มันจะเจ็บน้อยที่สุด ใช่ครับ ใช่ save ทุกอย่างเลย อย่าศอกศอกด้วยข้อมือด้วยห้ามเลยเด็ดขาดได้ถ้าได้ก็
เพราะว่ามันมันมีสิทธิ์ที่จะหักได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ลองถ่ายไวๆคือหน้าทิ่มเลยนะ
ลองดูลองดูลองดูแบบเพิ่มความเร็วในการเวลาเราถ่าย เพิ่มเพิ่มแรงแรงยันของมัน ลองดูลองดูลองดู มันจะเร็วขึ้น แล้วก็ มันจะไม่น่ากลัวพี่ถ้าถ่ายเร็วๆมันจะรู้สึกสบายตัวมากกว่า
แมตช์หนึ่งแมตช์หนึ่งแมตช์นะจัดไปหนึ่งแมตช์พร้อมกัน
สนุกนะ พากัน
พากันหงายเลิก
หงายไปสองสามแมตช์แล้ว
สี่แมตช์
นี่เลย
สภาพยับเยินนิดนึงหลังจากเล่นไปประมาณชั่วโมงชั่วโมงนึงได้
ชั่วโมงใช่ไหม
ถึงตอนนี้สี่ แนะนำขิงก่อน
<laughs> ก็ถามว่าด้วยความที่สเก็ตเรามันแบบ ตรงล้อมันมันไม่ได้มาตรฐานเนาะมันก็จะแบบว่าเวลาถ่ายไปมันก็จะง้องแงงง้องแงงมันก็จะทรงตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่
มันไม่ได้มาตรฐานนะเนาะ ใช่
หรือว่าเป็นที่เราไม่รู้แล้วก็มาโทษสเก็ตแต่ไม่ใช่เพราะว่ายืมของน้องเขาเล่นอะ
มันโฟล์อ่ะเนาะ
ถือว่าทรงมัน flow มันทรงตัวได้ดีกว่านี้อีกก็ ก็อย่างว่าแหละเนาะครั้งแรกเราก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ครั้งแรก ล้มไปกี่แมตช์คะวันนี้
สองแมตช์
วันนี้สี่ ขิงกลับด้วย
เออ
ก็
ไม่เป็นไรอันนี้ให้ขิง
<laughs> ก็ได้เราเรียกว่าเราได้ความรู้ได้ประสบ่การณ์แล้วก็ได้สังคมใหม่ๆได้มิตรภาพได้น้องๆมาสอนเล่นคือ่
ใช ใช
น้องๆน่ารักมากเลยสอนแบบว่า
เพราะว่าเรามาแบบไม่รู้จักใครเลย
เรามาไม่รู้ไม่รู้จักอะไรเลยไม่รู้อะไรเลยดีกว่าเรามาแบบ
ใช่
ดุมๆๆมาเลยแล้วก็ขอเล่นด้วยได้ไหม
เออ คือแบบอยากเล่นก็คือมาเลยซื้อมาแล้วก็มาเล่นเลย
ใช่ เรามาเล่น ของเพิ่งมาถึงมาตอนเย็นนี่แล้วก็มาเลยจ้า คือตอนแรกเราจะไปเช่าเว้ยใช่ไหมทีนี้เช่ามันก็สามร้อยแล้วเพิ่มอีกร้อยกว่าบาทเราซื้อไปเลยถ้า
ใช่ ถูก
ถ้าไม่เป็นไรเราถือว่าเรามือใหม่
ก็คือเล่นไปให้มันพังถือว่าเราได้หัดเล่นเนาะใช่ไหม
อืมพังก็ไม่เสียดายอืมใช่ ก็อุ๊ยเหงื่อออกเยอะเหมือนกันนะนี่จักปีแล้วเนี่ย
<laughs> แต่เห็นน้องเขาบอกว่าตัวเซิร์ฟจะดีกว่าใช
ตัวเซิร์ฟจะดีกว่าถ้าสม่มติเราไม่ได้เล่นแบบเขาเรียกว่าอะไร advance ขนาดนั้นเนาะ
ใช่
ถ้าเล่นเอา burn อะเป็นแบบตัวเซิร์ฟจะจะลื่นปรื๊ดกว่าเหมาะกับผู้หญิงแล้วมันน่ารักด้วยมีสีชมพูด้วยเราเป้าหมายของเราคือเราจะขึ้นอันนี้ให้ได้ที่มันจะสูงสูงให้ได้
ใช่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 มัน อีกอย่างหนึ่ง เอาจริงๆมันขึ้นได้นะก็คือแบบเราแค่ถ่ายขึ้นแล้วก็ลงมาแต่ตอนลงอ่ะต้องคือแบบน่าจะตูดลงอ่ะ
โอ้ย ลง น่าจะลงอย่างเงี้ยครับผมก็น่าจะได้แผลกลับไปวันนี้ก็ได้มือกลับไปแล้วเรียบร้อย
ใช่นี่ก็มือก็แบบอืม
อันนี้คือตลาดอินดี้
ใช่ตลาดอินดี้โชคชัยสี่นะ
เดี๋ยวเราไปเล่นต่อแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาปิดรายการนะคะอันนี้เรานั่งพักก่อน
อ่า อันนี้คือพักคุยกันก่อน
พักพักคุยกันก่อนเดี๋ยวอีกเล่นอีกสักครึ่งชั่วโมงสักสี่ทุ่มเราค่อย
<laughs> ค่อยมูฟ
โม
ให้น้องเขาสอนว่ากระตุกแล้วยกอ่ะ ถ่ายน้องเขาดู อ่ะกระตุก กระตุกแล้วไม่ยกอ่ะ ไอ้ไอ้น้องเขาสอนอ่ะ เหมือนกันอย่างเงี้ยมันไหลเปิดไหลปิดไงครับ
ขาไม่ทำไปแต่ไหลมันไม่ขึ้นนะ อย่ากระโดดออกนอกรั้วนะ
ตอนนี้น่าจะประมาณสี่ทุ่ม
สี่ทุ่มน่าจะสี่ทุ่มกว่าแล้วมั้งเนาะประมาณอืม
สี่ทุ่มก็ประมาณสองชั่วโมงที่เราเล่นไปก็หอมปากหอมคอในวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเล่นใหม่ก็ได้แผล
ใช่ ก็ถือว่าก็ถือว่าโอเคนะโอเคนะใช่สำหรับครั้งแรกที่เราเล่นนะ
โอเคสำหรับครั้งแรกสำหรับครั้งแรกก็ ก็ไม่ธรรมดา แล้วก็อวยตัวเองนิดนึง
<laughs>
<laughs> ก็สำหรับวันนี้นะจ๊ะJubasZa มาเล่น SKATEBOARD ตาม ความต้องการสนอง need ของตัวเองแล้วก็ของคุณคนนี้เขานะคะ
ใช่ค่ะน้ำขิงสไตล์ฝากเพจด้วยนะคะ
น้ำขิงสไตล์ฝากเพจฝากเพจเดี๋ยววาร์ป ไอ จี Facebook แล้วก็เพจให้นะคะถ้าใครชอบหรือก็ไปกดไลค์ได้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้JubasZa ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้จุ๊บทำอะไรอยากให้ไปที่ไหนคอมเมนต์มาได้เลยแล้วและตุ้ยเพื่อนๆคนไหนอยากให้จุ๊บพาไปทำอะไรอยากให้พาไปที่ไหนหรือกินอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยเอออยากให้ทำอะไรอ่ะคอมเมนต์มาเดี๋ยวจัดให้เลยนี่สำหรับเทปนี้นะคะเป็นเทปเป็นเทปพิเศษละกัน
อยากให้ทำอะไรอ่ะอืม ใช่ก็คือ
เพราะว่าไม่ได้ตั้งใจจะแบบเป็นทางการแล้วก็มาเล่นแล้วเราก็เลยแบบ อัด อี พี นี้ไปเลยแล้วกันอะไรอย่างงี้ก็สำหรับเทปนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย Good night
ใช่ บ๊ายบาย